มันขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่หลังมอนิเตอร์คือแบบ นี่สงสารตัวเองใน เอ็ม วี เลยอะ
มาอยู่ในจุดที่สงสารตัวเองนะ
<laughs> สงสารตัวเอง สวัสดีค่ะสยาโมค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดู เอ็ม วี ครั้งแรก ในขณะที่ทีมงานทั้งหมดนั้นดูไปหมดแล้ว
ว้ายไม่ดู
เรื่องจริงนะทุกคนคือไม่ได้บิวคือจะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไปถ่ายเองก็เถอะ แต่ว่าทีมงานเนี่ยก็คือไม่ให้เห็นเลยแม้กระทั่งแบบ cutting เป็นยังไง หรือว่ามีซีนไหนออกมาบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้ทุกอย่างความลับ
ทำไมคุณถึงใจร้ายกันขนาดนี้ นี่คือคำถามถามถึงทีมงานนะคะ อย่าง เอ็ม วี นี้นะคะ มีชื่อเพลงว่าพิศวาสเป็นเพลงที่สยาโมไปทำกับกลุ่มศิลปินที่มีชื่อว่า Papagump Project นะคะ แล้วก็ใน part ของ เอ็ม วี ก็ได้พี่แบงค์ชนาทิพย์นี่แหละมาเป็นผู้กำกับให้ด้วย เออ ใช่หล่อและมีความสามารถ แล้วคือตลอดเวลาที่แบบถ่าย เอ็ม วี ก็คือผู้กำกับหล่อมากก็คือมีกำลังใจในการทำงานมาก เดี๋ยวเราจะมาดู ไม่ได้ดูพร้อมกันค่ะ ดูคนเดียวค่ะ ทุกคนคือดูจนเบื่อหน้าไปหมดแล้ว โอเคมา อุ๊ย
โอ้โหหนาวสุด
ฉากนี้เหงามาก ฉากเปิดแต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นซีนสุดท้ายนะคะ ง่วงนอนอยากกลับบ้าน อุ้ยแต่ว่าเปิดมาคือเหงาเลยนะอ่าปากแดง วินเทจต้องสีแดงเท่านั้น
มีความแบบในค่ำคืนเหงาลง
ยู ใช่ใช่ อันนี้คือรูปไปก่อนเพราะผู้ผู้กำกับสั่งให้รูป
ต้องเหงาไหมลูก
อุ้ยอันนี้สวย ปากจือ ปากจือ ต้องทาลิปกลอส เท่านั้น อันนี้ดูแบบ
แต่สายตาเธอดีเหมือนกันนะเนี่ย
ครุ่นคิด เฮ้ย มาละ สวย อันนี้สวยมาก
แต่สวยมาก มันทำให้เธอดูแบบผ่องมากเลย
อุ๊ย โอเค เดี๋ยวนี้ต้องอธิบายก่อนคนไม่เข้าใจ อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นน้องๆนักแสดง feel แบบเหมือนเล่าภาพในหัวในความฝันของเรา feel แบบเหมือนเป็นสยาโมท่านหนึ่งอะไรอย่างงี้กำลัง อย่างนี้อยู่
อย่างนี้คือ
เออกำลังแบบอ้าวหวานใจอยู่ในความฝัน แล้วก็คิดถึงเขา แต่น้องๆเล่นถึงมาก
แบบโซเซ็กซี่
โอ้โห
แรงนะ
แรงมาก มันขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเพลงทำนะตามบีทตามบีท แสนไกล คิดเพียงแค่คิด
แต่จริงๆน้องๆอ่ะ ตอนเล่นคือแบบ คือทุ่มมากอะนะตอนแรกเหมือนน้องๆจะเขินๆกันแต่ว่า พอแบบพอเข้าซีนปุ๊บมันก็ คือแบบอืมมาเลยใช่ใช่แต่ว่าตอนถ่ายจริงๆคือแบบ
Professional
แรงมากแต่เราไม่รู้ว่าเขาเอามาแค่ไหนนะเดี๋ยวลองดู
ตอนตอนเราอยู่หลังไมค์ก็เราจะแบบวีดมากแบบวู้
ใช่ตอนอยู่หลังมอนิเตอร์คือแบบ
อย่างเงี้ย มันแบบมันลุ้นมันตื่นเต้นอะเนาะ
ใช่อะมารอดู อันนี้ก็คือผู้กำกับบีบว่าให้ให้ให้เช็ดฝุ่น
เก็บของหน่อย ลุคลุคที่แบบมัดผมแล้วสวยเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
ปกติไม่ได้ทำลุคนี้
ใช่ปกติจะจะปล่อยผมจะเป็นทรงนี้เพื่อนจะบอกว่ามึงมัดผมสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ ไม่ไม่เซลแต่ว่าหลังจากถ่าย
เออ
เอ็ม วี นี้ไปก็คือมัดผมทุกวัน หลังจากนี้จะเห็นทำทรงผมนี้ทุกวันเออได้โปรดมาหาในฉันนะ วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนทำไมผู้กำกับไม่ให้สยามโมเล่นเองก่อน อันเนี้ยใช่ไหมจะไปจ้าง
อันนี้ความในใจสยาโมแล้วค่ะ
เขาไม่แน่ใจ จะไปจ้างทำไมอ่ะเออ
อันนี้คือช่างโม เออ
แต่ว่า
รอบหน้า
รอบหน้าเหรอ
รอบหน้าแหละให้เล่นจริง
งั้นเราต้องบอกให้คนแต่งเพลง แต่งเพลงแบบนี้มาอีกบ่อยๆเออไม่ใช่มีแต่เพลงร้องไห้ไม่เอาคืออันนี้เป็น
แต่เพลงแบบนี้
detail เหมือนกันนะช่างผมเขาก็ทำแบบให้น้องนักแสดงแบบทำผมหยิกจะได้มีความเป็น feel แบบเหมือนเป็นตัวแทนของเรา เออ มีจับ
เอออันนี้คืออะไรมองแหวนเหรอ
ใดๆ มองแหวนใช่เป็นแหวน วงเดียวกันกับที่น้องใส่
อ๋อ อ๋อคือแทนความรู้สึกเรา
ใช่
ผู้ชายให้
ไร้คนที่จะโอบกอดใจ ไร้เรี่ยวแรงและไร้ความหมาย
อันนี้คือแบบ ต้องลูบเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แต่ก็คือคงรู้สึกว่ามันก็คงเซ็กซี่ดีมั้ง
เออมันคืนที่ไร้ดวงดาวที่ทอประกายไง
เอาเอานิ้ว ใช่
เราก็แบบขาดคนที่จะโอบกอดใจ
คือ ใช่ไร้แรงและไร้ความหมายใช่
โอ้โห
เออ acting acting ใน
เลิศ
เอ็ม วี จะมีไม่กี่อย่างมีแบบลูบคอ ลูบแขนลูบเตียงมองดาวมันจะมีวนๆอยู่ประมาณนี้
คิดเพียงแค่คิดไป คิดถึงด้วยน้ำใจ
ฉันว่าเธอเล่นอะไรแบบนี้ดีมากแบบ inner ดีอะ
จริงเหรอ
inner ดูแบบดีเข้ามากเลยเพราะว่าจริงๆวันนั้นถ่ายของโมแป๊บๆเองแบบมันได้เลยอะใช้ได้ทันทีเลย
ได้เหรอ เออใช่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 ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเร็วมากด้วยแบบเวลาที่แบบกระชั้นชิดมากอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายแต่ละคิวแบบแป๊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 บอย่างเงี้ยไปเราก็พยายามแบบคือทีมงานหลายคนมากแล้วก็พยายามจะแบบทำให้ตัวเองแบบพร้อมที่สุดนะคะ สวยอันนี้คือเหงามากอยู่ในห้องคนเดียว อันนี้เขาเล่นจริงไหมนะ ไม่แน่ใจอ่ะเล่นจริงเหรอ นี่สงสารตัวเองใน เอ็ม วี เลยอะ
มาอยู่ในจุดที่สงสารตัวเองนะ
<laughs> สงสารตัวเอง เนี่ยแล้วสุดท้ายก็คือ ปิดจบด้วยนั่งอยู่คนเดียวในห้อง แล้วก็แบบเฟด <laughs> สงสารตัวเอง คนอะไรสวยแล้วยังโดนทิ้งอีก <laughs> ดีมากเลยทุกคน โอ้โห ในที่สุดก็ได้ดูแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าทีมงานคือใจดำมาก เพิ่งดูครั้งแรกแบบจริงๆ แล้วก็รู้สึกแบบดีมาก ชอบมากๆ จริงๆด้วยตัวเพลงด้วยแหละ มันเนื้อหามันแบบค่อนข้างชัดเจน แล้วมันเล่าอารมณ์ได้แบบเห็นภาพ แล้วพอยิ่ง เอ็ม วี ผู้กำกับเก่ง ทีมงานเก่ง คือแสงไฟแบบทุกอย่างมันชัด มันก็เลยทำให้ออกมาแบบกลมกล่อมที่สุดเลยทุกคนว่าไหมคะ อืม ก็ถ้าใครอยากจะไปดู เอ็ม วี ตัวเต็มนะคะ ตอนนี้ดูได้แล้วในช่อง YouTube นะคะ ของ Papagump Project ค่ะ ทุกคนเข้าไปดูได้เลย ฝากปั่นวิวด้วย แล้วก็ถ้าชอบก็คือกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังติดตามคอนเทนต์แบบสนุกๆ ได้เหมือนเดิมเลยของสยาโมนะคะ ในช่อง TikTok Facebook IG สยาโมได้ทุกช่องทางเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์สนุกๆนะคะ แบบเบื้องหลังเพลง การถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ย ปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยในช่องนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็ติดตามเพลงหน้ากันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ลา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  ได้โปรดมาหาได้เถอะนะ